เขียวแบบนี้เนี่ยช่วยเหนี่ยวซับได้นะคะ ลูกค้างานสวยงานฉ่ำมาก วงนี้ไม่มีรอยร้าวด้วยนะคะ ไม่มีตำหนิด้วยค่ะ เป็นวงนะคะสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะพี่อันนี้เป็นงานเข้าใหม่ของทางร้านแม่ค้าเลยนะคะ งานสวยงานฉ่ำแน่นอนค่ะ วงนี้จะเป็นไซส์เล็กๆนะคะ สั่งแล้วครับ เดี๋ยวแม่ค้าทำการเช็คออเดอร์ให้นะคะออเดอร์ถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณสำหรับออเดอร์มากๆเลยนะคะ ลูกค้าตอนนี้ออเดอร์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเฮงๆปังๆนะคะ อยากรับชมเป็นงานกำไลข้อมือด้วยไหมพี่ สวยมากเลยนะสวมด้วยกันเนี่ยงานค่อนข้างฉ่ำเลยค่ะ นี่อันนี้สีใกล้กันเลยเนาะ สีใกล้กันไหม
ใกล้เลย
อ่าอันนี้สีใกล้กันเลยพี่จะเป็นงานกำไลแบบเป็นเม็ดเม็ดประคำแบบนี้นะคะ เป็นเม็ดใหญ่ๆนิดนึงเนาะถ้าเป็นพี่ๆผู้ชายใส่เนี่ยสวยมากเลยค่ะ งานจะเป็นงานเม็ดประคำอันนี้ก็จะเป็นงานหยกเหมือนกันนะคะ ลูกค้า นี่เลย เขาก็จะเป็นงานหยกเหมือนกันนะคะ จะเป็นงานโทนประมาณนี้เลยเนาะ